พลิกเงินออมให้งอกเงยด้วยเงินฝากประจำพิเศษ ห้า เดือนและ เก้า เดือนจากธนาคารกรุงไทยนะครับ เลือกเงินฝากกันได้เลยนะครับ ฝากสั้นเงินฝากประจำพิเศษ ห้า เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฝากยาวขึ้นมา เก้า เดือนนะครับ อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สามารถที่จะเข้าไปฝากนะครับ ไปทำ ไปติดต่อสอบถามนะครับ หรือไปเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึง สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด หรือจนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงหรือเต็มวงเงินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวเงินฝากประจำพิเศษกันเลยดีกว่านะ ก่อนเข้าสู่นะครับฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่างย้ำอีกครั้งหนึ่งเงินฝากประจำพิเศษ ห้า เดือน หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เก้า เดือน หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเงื่อนไขการรับฝากนะครับ เปิดรับฝากเฉพาะลูกค้าบุคคลธรรมดานะครับ สัญชาติไทย และมีและผู้มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศนะครับ หรือนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ สมาคม มูลนิธิ สภากาชาดไทยนะครับ วัดเงิน เงินสาธารณสมบัติกลาง ศาล ศาลเจ้า สำนักปฏิบัติธรรม โบสถ์ มัสยิด สถานศึกษาของเอกชน องค์กรสาธารณสุขกุศลต่างๆนิติบุคคลอาคารชุด นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะครับ และหน่วยงานราชการสถานศึกษาของรัฐบาล อบต อบท นะครับ ก็สามารถเปิดรับฝากได้หมดนะครับ เงินฝากประจำพิเศษ ห้า เดือน และเงินฝากประจำพิเศษ เก้า เดือน เปิดรับฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียงแค่ ห้าพัน บาท และห้ามถอนเงินฝากบางส่วนนะครับ จ่ายดอกเบี้ยรายเดือนเข้าบัญชีคู่โอนนะครับ โดยเข้าบัญชีออมทรัพย์หรือกระแสรายวันที่เป็นชื่อของเรานะ เมื่อครบกำหนดฝากจะเปลี่ยนประเภทเงินฝากประจำพิเศษ ห้า เดือน และเงินฝากประจำพิเศษ เอ่อ เงินฝากประจำพิเศษ เก้า เดือนนะครับ เป็นเงินฝากประจำ สาม เดือนนะครับ โดยอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการฝากประจำ สาม เดือนจะเป็นไปตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับณขณะนั้น กรณีถอนก่อน สาม เดือนจะไม่จ่ายดอกเบี้ย กรณีถอนหลัง สาม เดือน แต่ไม่ครบกำหนดฝาก จ่ายดอกเบี้ยในอัตราเงินฝากออมทรัพย์ตามประเภทผู้ฝากณวันถอน และหักภาษีณที่จ่ายนะครับ สำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายเกินไปจะหักคืนจากเงินต้นที่ฝากไว้กับธนาคาร ห้ามนำเงินฝากไปค้ำประกันสินเชื่อ หรือโอนสิทธิ์เรียกร้องเป็นประกันสินเชื่อ หรือห้ามนำไปใช้ค้ำประกันอื่นๆนะครับ ต่อหน่วยงานที่มีอำนาจตามกฎหมาย เงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธนาคารได้กำหนดไว้หรือจนกว่านะครับจะมีการเปลี่ยนแปลง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ ทุกสาขานะ เอกสารการเปิดบัญชีย้ำอีกครั้งหนึ่งนะบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ไม่หมดอายุหรือเอกสารอื่นๆนะครับในกรณีที่บัตรประจำตัวแบบสมาร์ทการ์ดไม่สามารถอ่านข้อมูลได้เช่นสำเนาทะเบียนบ้านหรือบัตรที่ออกโดยหน่วยงานรัฐที่มีรูปถ่ายพร้อมเลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักที่ยังไม่หมดอายุนะครับเช่นบัตรข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานองค์การของรัฐหนังสือเดินทางพาสปอร์ตใบอนุญาตขับขี่ก็สามารถใช้ แทนร่วมได้แต่หลักๆก็ต้องควรจะใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดมันจะได้ง่ายสะดวกนะครับ นะขอขอบคุณธนาคารข้อมูลจากธนาคารกรุงไทยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะแต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัวอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุนหนึ่งนะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณหนึ่งปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็บเป็นตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือหนึ่งความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูงอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่าหนึ่งปีแน่นอน แล้วก็แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะสภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมาก อัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับ ต่อมานะครับ หุ้นนะ หุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ย เออไม่ใช่หุ้นกู้ หุ้นนะครับ ผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับ ต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะ ถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของอาการลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับ เราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าบางกิจการเนี่ยผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะ บางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี บางตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ มันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับ เลือกลงทุนได้อิสระนะ ดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับ แล้วก็มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับ ในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับ เฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับ หุ้นที่ฟื้นตัวเร็ว แล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะ ความเสี่ยงเนี่ยระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับ ก็สามารถทำได้ สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับ ถือไว้นะ ถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ย ถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะ อย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้ว และถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน work มันดีในแต่ละปีเนี่ย อัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วย ทั้งๆที่ได้รับตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขายนะ ขายก็ได้กำไรดีนะครับ แต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยงมันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็น เป็นหลังๆเนี่ยนะครับ มันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะ แล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ย มันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่ง และถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ